นี่คือสุดยอดมวลสารเก่าครับ ตะกั่วนมตะกั่วเก่าในถ้ำ เลิศล้ำผ่านหกร้อยปี มีวัดต้นลำไยสานต่อ ก่อประวัติพระปฏิมา สร้างพระล้อพิมพ์พระกู่เก่าสิบสาร เกศบิดตาแดงเกิดตำนาน คือพระท่ากระดาน แห่งกรุวัดต้นลำไยครับอ่าสวัสดีครับพี่ๆที่เข้ามาติดตามคลิปในช่องของผมวันนี้นะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกก็จะพามาดูมาชี้จุดนะครับใครที่เคยได้ยินคำว่า พระกรุวัดต้นลำไยพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยบล็อกแรกบล็อกสองเป็นยังไง นะครับบล็อกแรกบล็อกสองเป็นยังไงและความหมายความเป็นมาพิธีปลุกเสกเป็นยังไงซึ่ง คลิปประวัติของการสร้างพระท่ากระดานเนี่ยผมเคยเล่าไว้แล้วเนาะนะครับแล้วก็จะเดี๋ยวขออนุญาตแปะไว้ใต้ใต้ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกเลยจะคอมเมนต์ปักหมุดเนาะ เดี๋ยวจะฝากไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดนะครับเลื่อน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 ลงมาก็รับชมได้เนาะแต่คราวนี้จะขอเล่าประวัติคร่าวๆอีกก็ได้นะครับเนาะเพื่อที่จะสำหรับที่จะเป็นแนวทางที่อาจจะมีพี่ๆหรือน้องๆนะครับในวงการผู้นิยมสะสมพระเครื่องเนี่ยอยากจะทราบข้อมูลนะครับอยากที่จะทราบข้อมูลนะครับว่า มีประวัติความเป็นมาอย่างไรและเนื้อหาองค์พระเป็นอย่างไร นะครับ พระชุดนี้มวลสารที่นำมาสร้างนี้คือเนื้อหามวลสารเก่านะครับอายุกว่าหกร้อยปีนะครับถ้าเป็นเนื้อตะกั่วเก่านะครับอายุกว่าหกร้อยปี ไม่ชัดเลยนะครับนี่บล็อกสองชัดกว่านะครับที่นำมาให้ชมนี้ก็คือจะเป็นบล็อกแรกและบล็อกสองนะเดี๋ยวเรากล่าวประวัติก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับวันนี้ฟังกันยาวๆเลยนะครับ ประวัติเนี่ยก็คือในการสร้างพระเนี่ยพระครูกาญจนกิติสารอดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไยท่านได้นำตะกั่วที่เรียกว่าตะกั่วนมนะครับที่เรียกว่าตะกั่วนม มา แล้วนำมาปั๊มเป็นพระนะครับตะกั่วนมนั้นอยู่ในถ้ำลั่นทมอายุกว่าหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปี นะครับปัจจุบันนั้นน้ำในเขื่อนศรีนครินทร์ก็ได้ท่วมไปหมดแล้ว เมื่อปั๊มเป็นพระเสร็จแล้วนะครับทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับมีเอกสารมีใบโปรชัวร์ของวัดในยุคนั้นสมัยนั้นอยู่ ทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน องค์แต่บล็อกแรกกล่าวกันว่ามีแค่หลักพันองค์แค่นั้นเอง นะครับ เทียนชัยในพิธีนะครับ ได้รับไฟพระฤกษ์จากในหลวงรัชกาลที่เก้านำไฟพระฤกษ์นั้นมาจุดเทียนชัยในพิธีปลุกเสกนะครับสำหรับแผ่นทองที่ติดฐานพระเนี่ยนะครับแผ่นทองเนี่ยแผ่นทองที่ติดฐานพระเนี่ยได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งท่านก็เป็นคนพื้นเพจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับบล็อกสองก็มีเหมือนกันนะเป็นแผ่นทองยุคเดียวกัน สำหรับพระเกจิที่ปลุกเสกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับหนึ่งมีพระธรรมคุณาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีสองหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่สามหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระห้าหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามหกหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองเจ็ดหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมแปดหลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดย่า เก้าหลวงพ่อห้วนวัดดอนโพทองสิบหลวงพ่อเล็กวัดเขาดินสิบเอ็ดหลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะคอสิบสองหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนี่คือรายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสก เอาละพิธีปลุกเสกจบไปแค่นั้นก่อนเดี๋ยวจะพามาชมพระบล็อกแรก และพระบล็อกสอง บล็อกแรกและบล็อกสองแตกต่างกันอย่างไรนะครับเนี่ยเขาบอกว่าบล็อกแรกนิยมหลังทุบ หลังทุบจะเป็นแบบนี้คือตะปุ่มตะป่ำกล้องชัดหรือเปล่า บล็อกสองหลังวงเดือนคืออะไรก็นี่เห็นไหมครับจะเป็นวงวงเป็นวงวงเป็นเนี่ยบล็อกพระมันเป็นวงวงอย่างนี้นะ แต่ไม่มั่นใจว่าบล็อกแรกเนี่ยด้านหลังพระบล็อกมันมันแบบไม่มีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่ามันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ย้ำทั้งหมดนะครับนี่คือพระแท้ทั้งหมดแต่สองบล็อกแตกต่างกันอย่างไร กล่าวกันว่าบล็อกสองเนี่ยคือตะกั่วใหม่ที่นำมาปั๊มเพื่อให้พระครบจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ เนื่องจากเนื้อตะกั่วเก่าเนี่ยหาได้แค่หลักพันก้อนหลักพันองค์แค่นั้นเอง นะครับบล็อกสองจึงมากกว่าความนิยมจึงไปตกอยู่กับบล็อกแรกเนื่องจากบล็อกแรกนั้น เป็นเนื้อตะกั่วเก่าที่อยู่ในถ้ำลันทมซึ่งอยู่ในร่วมยุคร่วมสมัยกับพระท่ากระดานกุเก่า มีความเชื่อไปถึงกระทั่งว่า ตะกั่วนมเนี่ยทุกก้อนพระฤาษีตาไฟท่านได้ปลุกเสกไว้แล้วกล่าวกันว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ตำหนิดูง่ายๆเลยครับก็คือดูพิมพ์ทรงนี่แหละนะครับ องค์นี้จะเป็นสีขาวสักนิดนึงนะสีขาวนี่คือ ขาวคาบไขคาบธรรมชาตินะครับเนี่ยชัดไหมนี่ ไม่ชัด เดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดนะครับ เกิดข้อผิดพลาด อ่ะดูองค์นี้ก็ได้นี่องค์นี้ยิ่งสวยจัดเลยสวยดารา <laughs> นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะเอาเอาไปนี่ก่อนอ่ะเรามาดูพิมพ์ทรงครับผมว่าตำหนิเนี่ยดูพิมพ์ทรงดีกว่า เนี่ยถ้าดูพิมพ์นี่อย่างเงี้ยแหละ เกรดคดในพิมพ์นะครับ แต่บล็อกสองเกรดจะไม่ค่อยคดเท่าไหร่นะครับดูง่ายๆเลยครับดูพิมพ์ทรงครับ ดูพิมพ์ทรง นะครับดูเนื้อนะครับเนื้อตะกั่วเนี่ยมันมันดูง่ายมากเลยนะครับนี่สำหรับบล็อกแรกเนาะเนี่ยบล็อกแรกนี่เห็นไหมครับแต่องค์นี้ก็จะมีคราบไขคราบสนิมแดงขึ้นนะคราบไขขาวเดิมนะครับก็จะมี นะครับองค์นี้จะขาวชัดกว่านะครับส่วนนี้บล็อกสองคือจะต่างกันเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่ต่างกันเลย นะครับ ดูง่ายมากครับดูสีเนื้อสีสนิมถามว่าเอาบล็อกสองทำไมมีสนิมก็เพราะว่าพระไปฝังกรุมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และนำไปเปิดกุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ทำให้มีสนิมแต่สนิมมันต่างกันเลยครับดูสิครับ นะครับ สนิมจะต่างกันมากนะครับนี่ ดูง่ายๆเลยนะครับและดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตะปุ่มตะป่ำกับวงเดือนนะครับจะดูง่ายมากนี่เห็นไหมครับ ด้านหลังองค์นี้เห็นไหมครับพี่ๆก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเนียนนะครับไม่เรียบเนียน เหมือนกันนะฮะไม่เรียบเนียนนะฮะ แต่รอยด้านหลังเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเนื่องจากเนื้อตะกั่วเป็นคนละก้อนนะครับเนี่ยจะต่างแตกต่างกัน ส่วนด้านหลังบล็อกสองจะเป็นวงวงเห็นไหมเหมือนลายมือผมนี่แหละนะฮะเป็นวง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 เนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกสองหลังวงเดือน แต่เป็นพระแท้ทั้งหมดเสกพร้อมกันครับ เสกพร้อมกันดูดูดูตาเปล่านี่รู้เลยไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ชำนาญเนาะของเก๊ก็มีนะครับพระต้นลำไยเนี่ยวัดต้นลำไยของเก๊เนี่ยเนื้อยังทำไม่ได้แบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเนื้อยังไม่ได้นะครับของเก๊ยังทำเนื้อไม่ได้นะครับ นี่คือธรรมชาติจริงๆนะครับนี่คือ ธรรมชาติที่ทางผู้จัดสร้างในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยไม่ได้หลอมตะกั่วเก่าจึงทำให้มีคราบไขคราบอ่าเขาเรียกว่าคราบกรุคราบสนิมแดงเดิมเนี่ยติดมาด้วยนะครับ แต่องค์สนิมแดงที่เป็นสายเนี่ยที่คลิปก่อนที่ผมลงมีมีพี่ใจดีเช่าไปแล้วนะครับ เราเข้าใจง่ายๆเลยนะครับดูพิมพ์ทรงดูเนื้อจบเลยครับ ง่ายมากครับนี่ดูดูนี่คือสนิมแดงที่ติดมากับองค์พระที่อยู่ตรงพระหัตถ์หรือมือของพระ สวยงามมากครับดูครับ นี่เห็นไหมครับ ดูพระพักตร์ของพระเนี่ยยิ้มเล็กๆนะครับยิ้มมุมปากนะครับบ่งบอกถึงความเข้มขลัง นะครับสวยงามมากเลยนะนี่คือบล็อกแรกนะครับนิยมหลังทุบนะครับนี่ดูครับ ดูคราบสนิมครับ โอ้ยดูครับดูเหมือนมีอะไรฟูขึ้นมาจากเนื้อพระเนาะเห็นไหมครับเหมือนพระกุยังไงอย่างนั้นเลยนะครับสีแดงนี่คือไอเศษของกล่องกำมะหยี่นะครับหมายถึงว่ามันเป็นพระที่เป็นพระที่นอนกล่องมานะครับสวยสมบูรณ์สวยจัดเลยนะครับเนี่ย ให้ดูนี่ครับ ทองก็ปิดเดิมๆเลยนะฮะเห็นไหมครับ สวยงามมาก สวยจริงๆครับ นี่ครับ ดูดูคราบดูคราบไขที่ติดมานะฮะนี่คือไขเดิมที่ติดจากตะกั่วเก่านะครับ ส่วนบล็อกสองเรามาดูบล็อกสองนะฮะ ดูตาเปล่าดูดูเห็นแค่บล็อกเราก็รู้แล้วครับว่าเป็นบล็อกแรกหรือบล็อกสองนะครับนี่ครับนี่คือบล็อกสอง แต่เป็นพระแท้เหมือนกันครับมีแผ่นทองเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นพระสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย ห้อยไปเนี่ย ถ้าไม่ดูด้านข้างเนี่ยนึกว่าพระกุเลยนะครับนี่ พุทธคุณนั้นครอบจักรวาลจริงๆครับสำหรับพระวัดต้นลำไยนะครับถือว่าสวยงามมากนะ โอ้สวยครับไม่รู้จะบรรยายยังไงนะฮะ นี่ครับ วันนี้ก็เลยนำมาให้ให้ชมกันนะครับว่าบล็อกแรกและบล็อกสองนั้นแตกต่างกันอย่างไรเห็นไหมครับเอากล้องไม่ชัดแล้วนี่เห็นไหมครับ แต่องค์องค์ที่อยู่ด้านซ้ายเนี่ยบล็อกแรกเนี่ยอาจจะขาวหน่อยครับเพราะว่าแต่ละองค์สีไม่เหมือนกันนะครับเนื้อตะกั่วเก่าที่ได้มาปั๊มเนี่ยมีลักษณะสีที่แตกต่างกันสนิมแดงขึ้นต่างจุดกันถือว่าเป็นศิลปะ ศิลปะในการเก็บนะครับ นี่ครับ อุ้ยอะไรจะสวยขนาดนี้ครับนี่เข้มขลังมากเลยนะครับดูสิครับพระท่ากระดานถ้ากุเก่าเนี่ยว่ากันที่หลักล้านแล้วนะครับนะฮะ แต่เล่นลองลองลงมาก็หลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่าก็มีเหมือนกัน ส่วนของวัดต้นลำไยราคาก็ยังไม่สูงมากนะครับสามารถเช่าหากันได้เป็นพระที่โอ้โหใช้พุทธคุณจริงๆนะผมบอกเลยนะ ใช้พุทธคุณจริงๆครับเนาะ สวยงามมากครับนี่ครับ วันนี้ก็นำมาชี้จุดชี้ตำหนินะครับแล้วก็เล่าประวัติไปบางส่วนเนาะแต่เชื่อว่าก็น่าจะชัดเจนนะประวัตินะครับ โอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ